ตชด ย่อมาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่
ข้าราชการตำรวจกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองเจ็ดเกษียณราชการท่านที่สอง
รักษาประเทศ
ร้อยตำรวจเอกธาดาภูมิลาวัลย์ เกิดเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่บ้านเขมราชหมู่ที่เจ็ดตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
ลงจากดอย
จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกที่โรงเรียนเขมราชพิทยาคมตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสสบ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จบการศึกษาระดับปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตรม มหาวิทยาลัยรามคำแหง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอบแข่งขันเข้าเรียนต่อหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจนปต.รุ่นที่ สามสิบเก้า จห โรงเรียนตำรวจภูธรสามค่ายสุรนารายณ์ตำบลจหอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เริ่มชีวิตราชการเป็นพลสำรองพิเศษตำแหน่งลูกแถวกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองหกบ้านยอดดอนชีหมู่ที่หนึ่งตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองเจ็ด บ้านไซย้อยตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งต่อเนื่องมา เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้าอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ยศดาบตำรวจที่มีอายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป เพื่อเลื่อนไหลเป็นข้าราชการสัญญาบัตรรุ่นกดต เจ็ดทับหกหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าหมวดงานธุรการกำลังพล วินัยและสวัสดิการทกวส กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองเจ็ด ชีวิตสมรสสมรสกับนางจำปี ภูมิลาวัลย์ อดีตครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันลาออกประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว มีบุตรธิดาสองคน หนึ่ง นายธีรปกรณ์ภูมิลาวัลย์รับราชการพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี สอง นางสาวธารีรัตน์ภูมิลาวัลย์ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ลงจาก
ชีวิตหลังเกษียณไปมาหาสู่ได้ ยินดีต้อนรับที่บ้านเหนือเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี
ริมทางขอน้ำกินขันเถิดนะนามน น้องจงเห็นใจ ตำรวจ